She ain't scared to pop that pussy for a real nigga. She ain't scared.
สวัสดีครับ ผมฟิล์มครับ ครับ นี่ไม่ใช่คลิปแอนิเมชันแต่อย่างใดนะครับ มาเป็นคลิปเล่นเกมครับผม ไปเล่นกันเลยเนี่ยค่อนข้างเก่งอะบอกเลย ในอย่างแรกเราก็มาอย่างนี้ แล้วก็เปิดป๊าบป๊าบเจออะไรไหมไม่เจอแล้วเอาอันนี้มาล่อแก เนี่ยดู step ผมก็โยนลงไป นี่ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมา มันอยู่ไหนวะ กูเข้าอย่างนี้ก็ได้ ผมว่ามันมาแน่เลย ดูนะ มันโง่อีแกเนี่ย โอ้กูตาย เอาละผมว่าเราลงข้างล่างดีกว่า กูแหลก อุ้ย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 เปิดตู้เย็น มีแต่ของแต่สมอง มีแต่เธอไปแล้วจ้า อุ้ยฮา spider key มันทำอะไรได้อันนี้ จำไม่ได้ด้วยชิบหายแล้ว spider key มันทำอะไรได้วะ วิ่งวิ่งวิ่งรอบบ้านมันกัน เหมือนมันจะเปิดตรงนั้นได้มั้งผมจำไม่ค่อยได้เลยเนี่ย มันเหมือนมันเปิดตรงนี้ได้ ไม่เอ้า ก็เนี่ย spider key ชิบหาย ปาบปาบมีนี่อยู่สวย เอาละมันมายังมาแล้ว เราเอา spider key ไว้ตรงนั้นก่อนดีกว่า ตอนนี้เกมดูเดือดดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน โอเคเฮ้ยตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดดิเฮ้ยไปแล้วกูลงต่อปิดประตูอัดหน้าด้วยนี่ โอเคตอนนี้พูดเร็วนิดหน่อย เพราะเราต้องจริงจังโอเคตัดนี้เสร็จโยนทิ้งไปเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรละ เอ้ยเราต้อง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวจริงๆอีนี่มันน่ากลัวจริงๆ ไม่รู้ทำไมมันถึงเอาเราเข้ามาในบ้านมัน งงเหมือนกัน ต่อไปอย่าทำตกนะทำตกมันรู้เลย โอ้หลังบ้านไม่มีอะไรนี่หว่า เรียกมันมาก่อน เรียกมาตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนอีกรอบ โอเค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 ปิดกัน แล้วเข้ามาในนี้ เขาเปิดดิเฮ้ย เจอรูปอีแก่ รูปอีแก่ถ้าเราเก็บครบเนี่ยเราจะได้ฉากจบพิเศษอะไรก็ไม่รู้ด้วยซึ่งผมไม่เอาอันนี้คืออะไร spark หลอดไฟไลฟอร์ด เอามาใหม่ อุ้ยนี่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 เจอของดี ปึ๊บมีนี้ด้วยอันนี้ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลย ผมไม่ได้เก่ง โอ้รอมันมาก่อน มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย งั้นผมขอไปข้างล่างเลยนะบายบายนะอิ๋ว น่ากลัวน่ากลัว อุ้ยอีนี่มันน่ากลัวจริงๆแม่ไม่น่าดูถูกมันเลย แล้วลงมาข้างล่างดีกว่า แต่ก่อนเราจะเอาปืนไปประกอบเนี่ยสิ่งที่เราควรทำเลย ลงมาตรงนี้ เราโยน เสร็จรอมันเราเข้าในนี้เราซ่อนมันเราซ่อน แล้วก็รอมันจนกว่ามันจะมา เราโยนไปเนี่ยมันมีเสียงแล้วยังไงมันก็มา พอมาปุ๊บมันก็จะเข้าห้องนั้นแล้วปุ๊บกูจะปิดห้องก็ล็อกมึงแล้วก็สับคันโยกที่นั่น เสร็จแล้วมึงก็จะตามมันมา ปุ๊บปุ๊บก็มาเลยอีแก่เอ้ย จบวันนี้แหละ นี่ นะฮะ ตายลาก่อนกูไปหาของกันนะบ๊ายบาย นี่มันจะสลบ1 ชั่วโมงโอเคได้ shotgun ใหม่แล้ว ส่วน shotgun ไม่มีอะไร มีโค้ดอยู่ เอามานี่ดิ โอเค padlock code เหมือนมันน่าจะเอาตรงนี้ได้ปะ ใช่ เราต้องการ master key แล้วก็ padlock key โอเค อันนี้น่าจะโยนทิ้งได้เลยนะ เอาอันนี้มา ไปส่วนผสม shotgun หาเลย เราอย่าเพิ่งลงไปข้างล่างดีกว่าเพราะอีแกะน่าอยู่ข้างล่างอยู่ นี่ใช่แหละ remote control อ๋อ remote control ไว้ใช้แบบตรงนี้โอเค ลองขึ้นไปข้างบนไหม ขอไปเสียงรถมอไซค์ถ้าเกิดมันได้ยินนะ Special Key เหรอ ฮะ กูทำอะไรผิดปะวะ โอเค ตอนนี้มันน่าจะตื่นนั่นแหละเพราะว่ามันก็นานเกินไปแล้ว เราล่อมันขึ้นมาข้างบนก่อน อุ้ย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 กูตกใจ โอเคเราล่อลงมาแล้วโอเคเหมือนเดี๋ยวมันก็ลงมาเราเอาปืนไปประกอบดีกว่า มันไม่น่ารู้หรอกว่าเราอยู่ไหน เมื่อกี้แม่งมาจากไหนไม่รู้ตกใจหมด เราเรียกปืนไปประกอบดีกว่าก่อนที่มันจะรู้ว่าเราอยู่ไหน ตอนนี้เราขาดชิ้นส่วนปืนอีกแค่ชิ้นเดียวเราก็จะครบแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเราควรขึ้นไปดีหรือเปล่า โอเคงั้นเราไปตรงนี้ก็แล้วกัน ใช้ทางอ้อมตรงนี้เอา อย่าเจอนะอย่าจะเอะนะ กูยิ่งกูกลัวอยู่ฮะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ ปิดปิดปิด นี่ตรงนี้มีห้องลับอยู่นี่ เปิดไปไปแล้วปะไม่มีอะไร อันนี้เป็นนกถ้าเราหานกมา มีอะไรปะอ๋อมีรีโมทคอนโทรลโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ลงไปข้างล่างดีกว่า โอเค เออเมื่อกี้เห็นอะไรปะ เมื่อกี้เห็นอะไรเป็นผมใช่ไหมทุกคน ทุกคนทุกคน ปิดก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันฆ่ากูอุ้ยเราหลบซ่อนใต้โต๊ะได้มันจะเห็นเราปะวะ มึงไม่ไปสักทีล่ะ ไปแล้ว เคมันขึ้นไปข้างบน ค่อยขึ้นตามมา อุ้ยเหี้ย มันรู้ไหมมันรู้ไหม มันรู้ไหม มันไม่รู้ ไปแล้วเว้ย โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ ฮะ อ้าวเฮียกู ฮะ เราขาดอะไรวะเนี่ย เราต้องใช้อะไรเนี่ย ไหนมาดิ โอ้ยแม่งเอ้ย อีแก่มึงจะมาทำไมเนี่ย โอ้ยกูโยนทิ้งเลยทำอะไรได้ไม่รู้ไปแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ แบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้กับรถมั้ง นี่ spider key อ๋อ special key กูอ่านผิด มันจะมาตรงไหน มันจะมาตรงไหน กูซ่อนใต้เตียงก่อนไม่รู้อะ ไม่ต้องซ่อนแล้วกูวิ่งเลย กูวิ่งเลยจังหวะนี้กูไม่อยู่แล้ว มาแล้ว ไหวปะล่ะมาตามกูทันไหมล่ะไอ้เหี้ย กูเนี่ยลูกหลานซาตาน เดี๋ยวแล้ว โอ้ยไม่น่าเลย เนี่ยผมสามารถโยนของแล้วก็ลงไปให้มันไปข้างล่างได้แต่ไม่เอา เพราะว่าเราต้องใช้อันนี้ หลอกล่อ สแปะกึ่งแยะ แปะกึ่งแยะ โอเคมันไปแล้ว แต่เราก็ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันลงไปจริงๆไม่งั้นก็ชิบหาย อันนี้ปั๊บ อะไรวะ อะไร อะ อะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อจริงเราสามารถทำทางออกจากรถได้นี่นะลืม เปิดยังวะ ก็จะมารีบเข้าไป เนี่ยอันนี้มันทำอะไรได้ไม่รู้อะเนี่ยอันเนี้ย spark อะ spark plug spark plug เนี่ยไออันเนี้ยผมงงเว้ยมันทำอะไรได้ผมยังไม่เคยใช้เลย เนี่ยผมต้องหาให้เจอก่อนนะว่าอันนี้มันทำอะไรได้อะ อุ้ย
เลือกช็อปสินค้าและมองหาสัญลักษณ์เก็บเงินปลายทางช็อปอย่าง
เลือกช็อปสินค้าปลายทางที่ขาย Shopee
โอ้ my god the last day oh my god กูเล่นแกนนี่ไม่เคยผ่านสักตาเลยเว้ย เราขาดอะไรวะ อ๋อเออลืม นี่ น่าดูมันหันมามองหาแล้วมันยังไม่เห็นอีกโคตรควาย เอ้ยมึงควายจริงเนี่ย นี่ตรงนี้มันจะมีไอ้นี่อยู่ มันจะให้กุญแจspider key มั้ง นี่ไงอีเนี่ยไอแมงมุมเฮียเนี่ย โอ้ มันคือไอ้นี่ลูกอีแก่ แก๊สโซลีน เอ้ยเหมือนผมจะลืมอะไรวะ นี่มันเหมือนจะมีตรงนี้ด้วยแต่ไม่มีอะไร เหี้ย เปิดมาใส่เข้าไป ตรงไหนแล้วเฮ้ยแบตเตอรี่ใส่ตรงนี้ ค่าแบตเตอรี่ แก๊สโซลีนแก๊สโซคออะไรไม่รู้กูเข้าก่อน มัน กูว่าทำอีกรอบดีกว่า เออเออเออมาดิ มาดิ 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 มาเร็ว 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 เข้าไป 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 มาไอ้สัตว์ ตายซะไอ้เหี้ย ตายอยู่นั่นแหละมึงอะ เปิดปิดให้อีกรอบ บ๊ายบายนะอีแก่ จะออกมา อยากออกมา กูไม่ให้ออกเว้ย เราทิ้งสมุดเราไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึง เอ้า ออกมาได้ไง อะไรวะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ อย่าทำฉัน โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ลูกซองกูยังไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ ขับรถเป็นด้วยเหรอ ไม่ พระสวีมาคิดขุนพลนี่กูท่องแฟรนไชส์ฟัง Game over Game over แล้ว แล้วไง คลิปกูก็ over ด้วย